โยโกโซสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมใน channel HARUOKUNG กับผมก็วันนี้ก็ผม Valorant กับผมได้มีเซตใหม่หลุดออกมาครับผมก็คือเซตฉลองครบรอบ5ปีครับผมก็เซตนี้เหมือนจะมีแค่มีดกับ gun buddy อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็มี ไม่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสเปรย์หรือเปล่ากับ player card ครับผมไอเซตเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาแบบฟรีหรือเปล่าเพราะว่าไม่รู้ว่ะผมรู้สึกมันจะมาแบบฟรีๆอ่ะหรือแบบอาจจะมาขายแต่แบบขายแค่มีดอย่างเดียวเงี้ยส่วนไอของพวกนั้นอาจจะแจกเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าเซตเนี้ยจะมาแจกฟรีหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมนะครับผมรู้สึกว่าเซตเนี้ยน่าจะมาขายแค่มีดอย่างเดียวส่วนไอ้พวกนั้นน่าจะมาแจกฟรีนะเพราะว่าแบบมันดูไม่ได้หวือหวาอะไรหรืออาจจะแจกหมดเลยก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูตัวเข้าเกมอีกทีครับผมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมาขายแหละนะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมาขายแหละเพราะว่ามีดมันดูแบบมีลูกเล่นอะไรมันดูไม่ธรรมดานะแต่ถ้าแจกก็ดีนะกูอยากได้มีดใหม่แล้วนะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาดูแอนิเมชันมีดกันครับผมอันนี้ก็คืออันแรกนะซึ่งผมไม่ชัวร์ว่ามันมีกี่สีแต่ถ้าที่ผมเห็นไปผ่านมาเหมือนจะมี4สีนะเดี๋ยวเรามาดูกันสีแรกเนาะอ่ะสีเขียวสีน่าจะเป็นสีแบบ default เลยสีเริ่มต้นเลย ควงคล้ายๆซีโนฮันเตอร์เนาะ ก็แอนิเมชันก็ ทั่วไปเลยเหมือนกับซีโนฮันเตอร์เลยไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเลย ตอนโชว์มิดก็มีออร่ามาจากตามังกรท่าอะไรนี่เหมือนกันเป๊ะเลย นะส่วนตัวผมนะผมไม่ค่อยชอบท่าถืออะไรคือมีดมันทรงแบบเนี้ยผมคิดว่าน่าจะถือแบบไขว่คว้างไขว่คว้างอะไขว่คว้างอย่างเงี้ยก็ฮะถือถืออย่างเงี้ยถือไม่ก็แบบถือเหมือนบีเบลพาร์อะไรเงี้ยให้มันเป็นสั้นๆอย่างเงี้ย สั้นๆเนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะว่าไอ้มีดทรงเนี้ยมันไม่ค่อยเหมาะที่จะมาถือแบบซีโนฮันเตอร์เท่าไหร่ผมรู้สึกส่วนตัวนะไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่สำหรับผมนี่คือแบบมันไม่ได้ป่าววะมันถือแบบนี้มันว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เนี่ยแล้วก็ข้อเสียที่ผมเจออย่างหนึ่งก็คือสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะก็คือทำไมเวลาควักมีดมันต้องมีเสียงวรึ้งวรึ้งด้วยวะซึ่งผมไม่ชอบเลยเพราะว่าเวลาเราควักมีดมันเนี่ยอาจจะแบบหลุดโฟกัสกับเป้าที่เรากำลังเล็งศัตรูอยู่เงี้ยเข้าใจไหมมันก็เลยแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นก็แบบเอ้ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นนี่ก็อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมรู้สึกว่าเสียงมันไม่ต้องมีก็ได้เสียงแบบฟลุบฟลุบก็ได้แบบเบาๆอ่ะอันนี้คือเสียงมันดังไปอ่ะทุกคนฟังนะ มันดังไปเว้ยมานะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับผมมาจะเรามาดูพร้อมกันเลยมาสีฟ้าก็โอเคนะแต่ว่าสีมันดูแบบไม่ค่อยเด่นเนาะสีดูจางๆอะไร แอนิเมชันอะไรก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าสีแต่ละสีเนี่ยมันสวยหรือเปล่านะ เฮ้ยผมรู้สึกว่าสีฟ้ามันสวยกว่าสีเขียวว่ะ คือเอฟเฟกต์มันดูแบบไม่ได้เยอะเท่าสีเขียวอะคือสีเขียวมันเห็นง่ายไงสีฟ้าดูมันดูกลืนกับฉากดีอะ ก็แอนิเมชันอะไรก็เหมือนเดิมเนาะมาเดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันเลยต่อมาครับผมสีชมพูนะมาไปดูเลย นี่มันดูหนักๆเนาะ <laughs> นี่มันดูใหญ่ๆหนักๆไม่รู้ว่ะ โอ้โห เสียงควงโคตรน่ารำคาญเลย ก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูสีต่อไปกันเลยโอเคนะครับนี่ก็เป็นสีสุดท้ายของเซตนี้นะดูเหมือนว่าเซตนี้จะมีทั้งหมด4สีนะคือสีเขียวสีม่วงหรือสีชมพูไม่รู้นะแล้วก็สีแดงแล้วก็สีฟ้ามีสีสีครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูสีแดงกันเลยสีสุดท้ายละ สีแดงสวยนะ ติดอย่างเดียวแม่งโมเดลมีดแม่งมันใหญ่มันดูอ้วนหนักๆไม่รู้อ่ะมันดูไม่พิ้วอ่ะ โอ้ยเสียงควงมีดเป็นโคตรน่ารำคาญเลย <laughs> โอเคก็เซตนี้ก็สีก็มีประมาณนี้เนาะโอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเซตนี้ทุกคนชอบกันหรือเปล่าส่วนตัวผมนะผมค่อนข้างที่จะชอบนะแต่ว่าไม่ค่อยชอบโมเดลเท่าไหร่โมเดลมันดูใหญ่ๆแล้วมันเวลาควงมันดูหนักๆแล้วก็ไอเนี้ยไอเสียงเวลาควงเนี่ยแม่งไม่ชอบเลยแม่งเสียงมันดังแล้วมันน่ารำคาญมากๆครับผมโอเคก็ไม่รู้นะครับว่าเซตนี้จะมาแจกฟรีหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนเซตฉลองครบรอบ5ปีของ Valorant นะก็ถ้าเกิดแจกฟรีก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูในช่องครับผมแต่ถ้าเกิดมันขายก็อาจจะไม่ซื้อนะครับเพราะว่าไม่โดนใจเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องHARUOKUNGครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าเน